สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 3.2 หน้า 100 มีทั้งหมด 12 ข้อนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เราเขียนเศษส่วนนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ ข้อที่ 1 3 ส่วน 6 วิธีทำ 3 ส่วน 6 ก็เท่ากับ เราจะหารด้วย 3 ทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็คือเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำซะก่อนนะคะ แล้วเราค่อยทำส่วนให้เป็น 10 เป็น 100 หรือเป็นพันนะคะ ก็ดูที่โจทย์ของเรานะคะ ว่าเราจะทำให้เป็นส่วนเท่าไหร่ 3 หาร 3 ก็ได้ 1 ส่วนด้วย 6 หาร 3 ก็คือ 2 ข้อนี้ดูแล้วเราจะทำส่วนให้เป็น 10 นะคะ ก็จะเป็น 1 คูณ 5 ส่วนด้วย 2 คูณ 5 เราก็จะได้เท่ากับ 1 คูณ 5 ก็ได้ 5 ส่วนด้วย 2 คูณ 5 ก็คือ 10 อันนี้ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้เป็น 0.5 ก็ต่อ 0.5 ไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 42 ส่วนด้วย 24 ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็จะเอา 6 หารนะคะ ทั้งเศษและส่วน หาร 6 24 หาร 6 เราก็จะได้เป็น 42 หาร 6 ก็ 7 24 หาร 6 ก็ 4 ข้อนี้เราจะทำส่วนให้เป็น 100 เราก็จะได้เป็นเอา 25 คูณทั้งเศษและส่วน 7 คูณ 25 เราก็จะได้เท่ากับ 175 ส่วนด้วย 4 คูณ 25 ก็เป็น 100 นะคะ คราวนี้เราก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้เป็น 1.75 ก็ต่อ 1.75 ต่อไปข้อที่ 3 21 ส่วนด้วย 150 ข้อนี้เราจะเอา 3 หารทั้งเศษและส่วนก่อนนะคะ21 หาร 3 ก็เป็น 7 ส่วนด้วย 150 หาร 3 ก็ได้ 50 นะคะ คราวนี้เราจะทำส่วนให้เป็น 100 นะคะ เราก็จะได้เป็น 2 คูณทั้งเศษและส่วน 7 คูณ 2 เราก็จะได้เท่ากับ 14 นะคะ ส่วนด้วย 50 คูณ 2 ก็คือ 100 เราก็จะได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เราก็ต่อได้เป็น 0.14 ก็ตอบ 0.14 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 27 ส่วน 75 คราวนี้เราจะเอา 3 หารทั้งเศษและส่วนนะคะ เราจะได้เป็น 27 หาร 3 ส่วนด้วย 75 หาร 3 27 หาร 3 ก็ได้ 9 ส่วนด้วย 75 หาร 3 ก็คือ 25 ข้อนี้เราก็จะทำส่วนให้เป็น 100 นะคะ เราจะเอา 4 คูณทั้งเศษและส่วน ได้เป็น 9 คูณ 4 ส่วนด้วย 25 คูณ 4 9 4 เราก็ได้เป็น 36 ส่วนด้วย 25 4 ก็เป็น 100 ข้อนี้ก็ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้เป็น 0.36 ก็ตอบ 0.36 ต่อไปข้อที่ 5 18 ส่วนด้วย 72 ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็จะเอา 18 หารทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้เป็น 18 หาร 18 ก็ 1 72 หาร 18 ก็คือ 4 นะคะ ต่อไปเราก็ จะทำส่วนให้เป็น 100 นะคะ เราก็เอา 25 คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็จะได้เป็น 1 คูณ 25 ส่วนด้วย 4 คูณ 25 ก็เท่ากับ 1 คูณ 25 ก็เป็น 25 ส่วนด้วย 100 ข้อนี้เราก็ทศนิยม 2 ตำแหน่งเราก็จะได้เป็น 0.25 ก็ต่อ 0.25 ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 68 ส่วนด้วย 80 ข้อนี้เราจะหาร เอาแม่4หารทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้เป็น 68 หารด้วย 4 ส่วนด้วย 80 หารด้วย 4 ก็จะได้เป็น 68 หาร 4 ก็เป็น 17 ส่วน 80 หาร 4 ก็เป็น 20 ข้อนี้เราจะทำส่วนให้เป็น 100 นะคะ เราก็คูณ 5 ทั้งเศษและส่วน ก็เป็น 17 คูณ 5 ส่วนด้วย 20 คูณ 5 17 คูณ 5 เราก็ได้เท่ากับ 85 ส่วนด้วย 100ทำเป็นทศนิยมก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้ 0.85 นะคะ ก็ต่อ 0.85 ข้อต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ข้อ 7 72 ส่วน 192 ก็เท่ากับข้อนี้เราจะเอา 24 หารนะคะ ก็เป็น 72 หาร 24 ส่วนด้วย 192 หาร 24 ก็จะได้เท่ากับ 72 หาร 24 ก็คือ 3 ส่วนด้วย 192 หาร 24 นะคะ ก็คือ 8 นั่นเอง เราก็ได้ 3 ส่วน 8 ต่อไปเราจะทำส่วนให้เป็น 1,000 นะคะ ก็จะได้เป็น 3 คูณ 125 ส่วนด้วย 8 คูณ 125 เราก็จะได้เป็น 375 ส่วนด้วย 1,000 1,000 ก็คือทศนิยม 3 ตำแหน่ง เราก็จะได้เป็น 0.375 ก็ตอบ 0.375 ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ 65 ส่วนด้วย 1250 ข้อนี้เราจะเอา 5 หารทั้งเศษและส่วนนะคะ หาร 5 1,250 หาร 5 ก็จะได้เป็น 65 หาร 5 ก็คือ 13 ส่วนด้วย 1250 หาร 5 นะคะ ก็คือ 250 เราจะทำส่วนข้อนี้ให้เป็น 1,000 นะคะ ก็เอา 4 คูณทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้เป็น 13 คูณ 4 ส่วนด้วย 250 คูณ 4 เราก็จะได้เป็น 52 ส่วนด้วย 1,000 ก็เท่ากับส่วนด้วย 1,000 ก็คือทศนิยม 3 ตำแหน่งเราก็จะได้เป็น 052 ก็ตอบ 0.052 ต่อไปข้อที่ 9 105 ส่วนด้วย 5,000 ข้อนี้เราจะเอาแม่ 5 หารทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็จะได้เป็น 105 หาร 5 ส่วนด้วย 5,000 หาร 5 เราก็จะได้เป็น 105 หาร 5 เราก็ได้เป็น 21 นะคะ ส่วนด้วย 5,000 หาร 5 ก็เป็น 1,000 ก็เท่ากับ ตัวนี้ส่วนเป็น 1,000 แล้วนะคะ เราก็ ทำเป็นทศนิยมได้เลยนะคะ ก็ทศนิยม 3 ตำแหน่งเราก็จะได้เป็น 0.021 นะคะ แล้วก็ต่อ ไปข้อที่ 10 52 ส่วนด้วย 800 อันนี้เราจะเอา 4 หารนะคะ ทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้เป็น 52 หารด้วย 4 ส่วนด้วย 800 หารด้วย 4 ก็จะได้เป็น 52 หาร 4 ก็เอารับ 13 ส่วนด้วย 800 หาร 4 ก็คือ 200 นะคะ ต่อไปเราจะทำส่วนให้เป็น 1,000 เราก็คูณ 5 ทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็ จะได้เป็น 13 คูณ 5 ส่วนด้วย 20 200 นะคะ คูณ 5 เราก็จะได้เท่ากับ 13 คูณ 5 ก็เป็น 65 ส่วนด้วย 200 คูณ 5 ก็เป็น 1,000 ส่วนด้วย 1,000 ก็ทศนิยม 3 ตำแหน่ง เราก็เขียนได้เป็น 0.065 ก็ตอบ 0.065 ต่อไปข้อที่ 11 297 ส่วนด้วย 375ข้อนี้เรา จะเอา 3 หารก่อนนะคะ หารทั้งเศษและส่วนก็เป็น 297 หาร 3 ส่วนด้วย 375 หาร 3 เราก็จะได้เป็น 297 หาร 3 ก็ได้ 99 ส่วน 375 หาร 3 ก็ได้ 125 เราจะทำส่วนให้เป็น 1,000 นะคะ ข้อนี้เราก็จะคูณด้วย 4 ทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็จะได้เป็น 99 คูณ 4 ส่วนด้วย 125 คูณ 4 99 คูณ 4 เราก็จะได้เป็น 4 9 30 4 9 36 6 ทด เอาใหม่นะคะ ข้อนี้คูณผิด เปลี่ยนจากคูณ 4 นะคะ เป็นคูณด้วย 8 คูณด้วย 8 นะคะ เราต้องทำส่วนให้เป็น 1,000 นะคะ ต้องคูณด้วย 8 เราก็จะได้เป็น 99 คูณ 8 นะคะ ก็เท่ากับ 792 ส่วนด้วย 1,000 เราก็จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ ก็จะเป็น 0.792 ก็ตอบ 0.792 ต่อไปไปดูข้อที่ 12 นะคะ ข้อสุดท้าย ก็จะเป็น 105 ส่วน 75 ข้อนี้เราจะเอา 5 มาหารก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น 105 หาร 5 ส่วนด้วย 75 หาร 5 ก็จะได้เป็น 21 ส่วนด้วย 15 เราสามารถหารต่อได้อีกนะคะ เราจะเอา 3 หารต่ออีกนะคะ ก็จะเป็น 21 หารด้วย 3 ส่วนด้วย 15 หารด้วย 3 นะคะ ก็จะเท่ากับ 21 หาร 3 ก็เป็น 7 ส่วนด้วย 15 หาร 3 ก็ได้ 5 ก็เท่ากับข้อนี้เราจะทำให้ส่วนเป็น 10 นะคะ เราก็จะคูณ 2 เข้าไป ก็เป็น 7 คูณ 2 ส่วนด้วย 5 คูณ 2 ก็เท่ากับ 14 ส่วน 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งเราก็จะได้เป็น 1.4 ก็ตอบ 1.4 นั่นเองนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ